ดูดวงชาวราศีมีน นางมาให้พลัง คนคิดร้าย โดน10เท่า นะผมถ้าไม่มีพลังจะไปสู้กับใครได้ในเมื่อจิตใจของท่านห่อเหี่ยวตกต่ำเบี้ยดิน ในโชคชะตาเพราะฉะนั้นชาวราศีมีนควรที่จะต้องรับพลังให้มากๆอย่างเช่นไปท่องเที่ยวทะเล นะครับไปตามสถานที่ต่างๆไปรับพลังบวกไปคิดบวกอย่าไปเจอกับคนคิดร้าย นะผมแต่ว่าศัตรูเข้ามาพอพลังจัดหนักจัดเต็มเนี่ยในโชคตาบนสวรรค์ชั้นฟ้ามอบให้แก่ท่าน นะครับคนคิดร้ายจะโดนกลับเป็น10เท่าเขาเรียกว่าเก็บมานานบุญกุศลวาสนามันโดนอั้นมานาน ด้วยโชคชะตาตกตำแหน่ง ครับ6ไม้เท้าครับ สิ่งดีๆจะได้บังเกิด นะครับผมตกตำแหน่งไล่ลำเต้นระบำเพลงกอง4ไม้เท้าเกิดขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงสุขสมถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่โอกาสทองโอกาสดีเข้ามาจัดหนักจัดเต็มแล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดด ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายอัศวินขี่ม้าถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาค้ำชูหนุนนำโชคชะตาตกตำแหน่งเมจิกเชียว ด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาจะทำให้ดวงชะตาเปิด ตกตำแหน่งเดอะสตาร์ จะทำอะไรก็รู้สึกมีแต่คนเมตตาเอ็นดู นะผมแต่ปัญหาต่างๆมันเกิดความตึงเครียดอย่าคิดมากไปเอง นะผมการที่ท่านส่งมอบถ้วยทองให้กับใครบางคนแล้วเขาไม่รับก็จำเอาไว้นะครับว่าคนคนนี้เป็นคนที่ไม่รับในสิ่งที่ท่านมอบให้ ก็แปลว่าเขาไม่ได้รักท่านเขาไม่ได้คือมีความเมตตากับท่านเพราะฉะนั้นจงจำไว้ครับว่าคนประเภทนี้จะไม่สามารถเข้ามาช่วยเหลือท่านได้เลยเพราะฉะนั้นต้องอยู่ให้ห่างเพราะว่านางจะมาให้พลังให้พลังอะไรครับพลังบวก ครับจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินครับแต่คนที่จะขัดขวางคิดร้ายก็แปลว่าสิ่งนั้นไม่ได้ถูกเลย ท่านควรที่ต้องหลบหลีกไปให้ไกลหนีไปให้สุดขอบฟ้า นะเพราะว่าเรื่องดวงชะตามันเป็นเรื่องที่ใหญ่มาก ท่านควรที่จะต้องสังเกตคนหลายๆประเภทนะครับผมสิ่งต่างๆเรื่องที่มองไม่เห็นมันเยอะแยะมากมาย คนคิดร้ายจะโดนกลับ10เท่าโดนยังไงก็บ่งบอกได้เลยว่าถ้าดวงชะตามันอั้นเอาไว้ก็อย่างเช่นใครมาขัดดวงชะตาของคนที่มีบุญกุศลวาสนาเนี่ยท่านคิดหรือว่ากรรมมันไม่ติดจรวดเพราะว่าท่านไปขัดไปปิดไปกั้น นะครับเพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องนะครับ จัดหนักจัดเต็มตามดวงชะตาเพราะยังไงเราไปช่วยเหลือเขาท่านคิดเหรอว่าเขาจะเมตตาท่านมันไม่มีคำว่าคืนดีแต่ว่าท่านควรที่ต้องหลบหลีกอยู่ให้เป็นแค่นั้นเอง การยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาชะตาชีวิตรับทรัพย์ ผ้าคลุมปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในอำนาจบารมีตกตำแหน่งถ้วยทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มการที่ท่านลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายข่าวดีข่าววิวาเข้ามาจัดหนักจัดเต็มตกตำแหน่งเอเมอรัลนักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นจนประสบความสำเร็จ การที่ท่านตกต่ำเบี้ยดินมีดปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่าย เตรียมตัวได้เลยมันจะเกิดความคล่องตัวมันเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ใครบางคนเข้ามาใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายท่านต้องอยู่ให้เป็นนะ ผมเข้ามาใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายต้องอยู่ให้เป็นนะผมทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เพราะว่าดวงชะตาของท่านต้องหลบต้องหลีก ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไม่เห็นไม่สนใจกับทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นนะผมทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้จะได้รอดพ้นเป็นไปได้ด้วยดีถึงเวลาจะย้อนกลับไป10 เท่านั่นเอง การปฏิบัติดอยการริเริ่มต้นงานใหม่จะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายเหรียญใหญ่มาเริ่มเกิดขึ้นในโชคชะตาเตรียมตัวรับทรัพย์รวยโชค โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มซ้าย3ดาบขวา3ดาบมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ครับด้วยบุญกุศลวาสนาปีศาจหมู่มารก็ต้องแพ้พ่ายหลีกหนีไปให้ไกลหลีกหนีไปเอง การที่ท่านถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันตกตำแหน่งเดอะซัน แสงสว่างส่องแสงลงมาท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้ริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาวงล้อแห่งวัฏจักร นะครับผมอยู่ให้เป็นนะครับผมเพราะว่าสิ่งต่างๆนั้นเป็นเรื่องที่นะครับต้องอยู่ด้วยสติปัญญาเท่านั้นเพราะว่าคนคิดร้ายตกตำแหน่งไม่ดีจะได้หลีกหนีไปให้ไกลเพราะว่ามัน10 เท่าเกิดขึ้นกับตัวเขา ครับผมท่านอยู่ตำแหน่ง The Moon เขาเรียกมนต์เสน่ห์มนต์จันทราเขาเรียกว่ารักก็รักสุดเกลียดก็เกลียดสุดใครบางคนเข้ามารักท่านสุดๆเกลียดท่านก็เกลียดสุดๆแล้วจะให้ทำยังไงล่ะด้วยบุญกุศลวาสนาปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนามาสู่ตัวท่านชะตาชีวิตถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาของท่านแล้ว จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงแบบนี้ดวงเศรษฐีเงินล้านขอทำนายว่าต่อแต่นี้ไปดวงชะตาของท่านจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายเป็นเศรษฐีเงินล้านต่อแต่นี้ไปรวยรวยรวย นะครับในโชคชะตาครับรับฟังดูดวงชาวราศีมีนต่อกันยาวๆครับ
เดือนนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสและความท้าทายสำหรับชาวราศีมีนในด้านการงานคุณจะพบกับสถานการณ์ที่กระตุ้นให้คุณต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการอันเป็นจุดเด่นของคุณ ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกมีแรงบันดาลใจและความคิดสร้างสรรค์พุ่งสูงนี่เป็นโอกาสดีที่จะนำเสนอไอเดียใหม่ๆในที่ทำงานหรือเริ่มต้นโครงการที่คุณเฝ้าฝันมานานผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานจะเปิดรับความคิดของคุณเป็นอย่างดีอย่างไรก็ตามควรระมัดระวังไม่ให้ความกระตือรือร้นนี้ทำให้คุณละเลยรายละเอียดสำคัญหรือความเป็นไปได้ในทางปฏิบัติ ช่วงกลางเดือนอาจมีความท้าทายที่ต้องใช้ทักษะการสื่อสารและการทำงานเป็นทีมของคุณ คุณอาจต้องทำงานร่วมกับคนที่มีมุมมองแตกต่างจากคุณนี่เป็นโอกาสที่ดีในการพัฒนาทักษะการประนีประนอมและการเข้าใจมุมมองของผู้อื่นความเห็นอกเห็นใจและความยืดหยุ่นของคุณจะเป็นจุดแข็งในสถานการณ์นี้ สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการสำรวจโอกาสใหม่ๆคุณอาจพบกับตำแหน่งงานที่ตรงกับความสนใจและความสามารถของคุณการเปิดใจรับฟังคำแนะนำจากคนรอบข้างอาจนำไปสู่โอกาสที่คุณไม่เคยคิดถึงมาก่อน ช่วงปลายเดือนคุณอาจได้รับการยอมรับจากผลงานที่ผ่านมาหรือมีโอกาสในการรับผิดชอบโครงการสำคัญอย่างไรก็ตามควรพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจรับงานเพิ่มการรักษาสมดุลระหว่างงานและชีวิตส่วนตัวจะเป็นสิ่งสำคัญในช่วงนี้ ด้านการเงิน ในเดือนนี้การเงินของชาวราศีมีนมีแนวโน้มที่จะมีความผันผวนเล็กน้อยแต่โดยรวมแล้วยังอยู่ในเกณฑ์ที่ควบคุมได้ ช่วงต้นเดือนคุณอาจมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นอาจเป็นค่าซ่อมแซมบ้านหรือรถยนต์หรือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพควรมีเงินสำรองไว้สำหรับกรณีฉุกเฉินเช่นนี้การทบทวนและปรับปรุงงบประมาณของคุณจะช่วยให้คุณรับมือกับสถานการณ์นี้ได้ดีขึ้น กลางเดือนอาจมีโอกาสในการเพิ่มรายได้อาจเป็นจากงานพิเศษหรือโครงการที่คุณทำนอกเวลาความคิดสร้างสรรค์ของคุณอาจนำไปสู่ไอเดียในการสร้างรายได้เสริมอย่างไรก็ตามควรระมัดระวังไม่ให้การแสวงหารายได้เพิ่มนี้ส่งผลกระทบต่องานหลักของคุณ สำหรับผู้ที่สนใจลงทุนเดือนนี้ควรใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษไม่ควรตัดสินใจลงทุนโดยใช้อารมณ์หรือความรู้สึกควรศึกษาข้อมูลให้ถี่ถ้วนและปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำอาจเหมาะสมกว่าในช่วงนี้ ช่วงปลายเดือนเป็นเวลาที่ดีในการทบทวนและวางแผนการเงินระยะยาวอาจพิจารณาการออมเพื่อเป้าหมายในอนาคตหรือการวางแผนเกษียณอายุการสร้างนิสัยการออมที่ดีจะช่วยให้คุณมีความมั่นคงทางการเงินในระยะยาว ด้านการเรียน สำหรับชาวราศีมีนที่กำลังศึกษาเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการค้นพบและการเรียนรู้ ต้นเดือนคุณจะรู้สึกมีแรงบันดาลใจและความอยากรู้อยากเห็นสูงนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการสำรวจหัวข้อใหม่ๆที่คุณสนใจหรือเริ่มต้นโครงงานวิจัยความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะเป็นจุดแข็งในการนำเสนอผลงานหรือการทำรายงาน กลางเดือนอาจมีการสอบหรือการประเมินผลที่สำคัญควรเตรียมตัวให้พร้อมและอย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอการใช้เทคนิคการจดจำที่สร้างสรรค์เช่นการใช้ภาพหรือการเชื่อมโยงความรู้กับสิ่งที่คุณคุ้นเคยจะช่วยให้คุณเข้าใจและจดจำเนื้อหาได้ดีขึ้น สำหรับผู้ที่กำลังวางแผนศึกษาต่อเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการค้นคว้าข้อมูลและตัดสินใจคุณอาจค้นพบสาขาวิชาหรือหลักสูตรที่ตรงกับความสนใจและความถนัดของคุณการพูดคุยกับผู้ที่ทำงานในสาขาที่คุณสนใจจะช่วยให้คุณเข้าใจความเป็นจริงของอาชีพนั้นๆมากขึ้น ปลายเดือนอาจมีโอกาสในการเข้าร่วมกิจกรรมนอกหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับศิลปะหรือการช่วยเหลือสังคมการเข้าร่วมกิจกรรมเหล่านี้จะช่วยเพิ่มพูนประสบการณ์และอาจนำไปสู่การค้นพบความสนใจใหม่ๆยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีมีนที่ประกอบอาชีพค้าขายหรือทำธุรกิจเดือนนี้มีแนวโน้มที่จะมีความผันผวนบ้างแต่โดยรวมแล้วยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ต้นเดือนยอดขายอาจชะลอตัวเล็กน้อยแต่ไม่ควรกังวลมากเกินไปนี่เป็นโอกาสดีในการทบทวนกลยุทธ์ทางการตลาดและปรับปรุงการบริการลูกค้าการใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการนำเสนอสินค้าหรือบริการอาจช่วยดึงดูดความสนใจของลูกค้าได้ กลางเดือนยอดขายมีแนวโน้มที่จะปรับตัวดีขึ้นอาจมีลูกค้าใหม่ๆเข้ามาจากการแนะนำปากต่อปากการให้ความสำคัญกับการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าจะช่วยสร้างฐานลูกค้าที่มั่นคงในระยะยาว ปลายเดือนอาจมีโอกาสในการขยายธุรกิจหรือเพิ่มสินค้าใหม่การทำการตลาดออนไลน์หรือการใช้สื่อสังคมออนไลน์อย่างสร้างสรรค์จะช่วยเพิ่มการรับรู้ของแบรนด์และดึงดูดลูกค้าใหม่ๆอย่างไรก็ตามควรพิจารณาอย่างรอบคอบและวางแผนอย่างรัดกุมก่อนตัดสินใจลงทุนขยายกิจการ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นสำหรับชาวราศีมีนคุณจะรู้สึกมีพลังและแรงบันดาลใจในการทำสิ่งใหม่ๆความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะเฟื่องฟูทำให้เกิดโอกาสดีๆในหลายด้านของชีวิตอย่างไรก็ตามควรระวังไม่ให้หลงระเริงไปกับความฝันจนลืมนึกถึงความเป็นจริงการวางแผนอย่างรอบคอบจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จได้ ด้านความรักคนมีคู่เศร้า สำหรับชาวราศีมีนที่มีคู่แล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งความหวานชื่นและความเข้าใจกันมากขึ้นคุณและคู่ของคุณจะรู้สึกเชื่อมโยงกันทางอารมณ์อย่างลึกซึ้งทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นนี่เป็นโอกาสดีที่จะแสดงความรักและความห่วงใยต่อกันอาจเป็นการวางแผนทำกิจกรรมพิเศษร่วมกันเช่นการเดินทางท่องเที่ยวหรือการใช้เวลาคุณภาพด้วยกันที่บ้าน อย่างไรก็ตามควรระวังไม่ให้ความฝันและอารมณ์ที่พลุ่งพล่านนำไปสู่ความเข้าใจผิดหรือความขัดแย้งการสื่อสารอย่างเปิดเผยและจริงใจจะช่วยรักษาความสมดุลในความสัมพันธ์ได้หากมีปัญหาเกิดขึ้นให้พูดคุยกันอย่างใจเย็นและเข้าอกเข้าใจกัน ด้านความรัก คนโสดเศร้า สำหรับชาวราศีมีนที่โสดเดือนนี้อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตรักพลังดึงดูดของคุณจะเพิ่มสูงขึ้นทำให้มีโอกาสพบเจอคนที่ถูกใจมากขึ้นคุณอาจรู้สึกตื่นเต้นและมีความหวังในความรักแต่ก็ควรระมัดระวังไม่ให้ความรู้สึกนี้ทำให้คุณรีบร้อนตัดสินใจ นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการเปิดใจให้กับความสัมพันธ์ใหม่ๆ แต่ก็ควรใช้วิจารณญาณในการเลือกคู่ครองด้วยอย่าด่วนสรุปว่าใครคือคนที่ใช่เพียงเพราะความประทับใจในครั้งแรกให้เวลาในการทำความรู้จักกันก่อนที่จะผูกมัดตัวเอง การเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมหรืองานอดิเรกจะช่วยเพิ่มโอกาสในการพบปะผู้คนใหม่ๆที่มีความสนใจคล้ายกันนอกจากนี้การพัฒนาตนเองและทำความเข้าใจตัวเองให้มากขึ้นจะช่วยให้คุณพร้อมสำหรับความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพในอนาคต คำแนะนำเพิ่มเติม 1. ใช้ความคิดสร้างสรรค์ของคุณในการแสดงออกถึงความรู้สึกไม่ว่าจะเป็นการเขียนการวาดภาพหรือดนตรี 2. ฝึกสมาธิหรือทำกิจกรรมที่ช่วยให้จิตใจสงบเพื่อรับมือกับอารมณ์ที่อาจแปรปรวนได้ง่ายในเดือนนี้ 3. ให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพทั้งกายและใจเพื่อให้พร้อมรับมือกับความท้าทายต่างๆ 4. เปิดใจรับฟังคำแนะนำจากคนรอบข้างแต่ก็อย่าลืมเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวเอง 5. หากรู้สึกสับสนหรือไม่แน่ใจในเรื่องความรักอย่าลังเลที่จะขอคำปรึกษาจากเพื่อนสนิทหรือผู้ใหญ่ที่ไว้ใจได้ โดยสรุปเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยโอกาสและความท้าทายสำหรับชาวราศีมีนทั้งในด้านความรักและการใช้ชีวิตการรักษาสมดุลระหว่างความฝันและความเป็นจริงจะเป็นกุญแจสำคัญที่นำไปสู่ความสุขและความสำเร็จจงเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆแต่ก็อย่าลืมยึดมั่นในคุณค่าและความเชื่อของตัวเองด้วยวิธีนี้คุณจะสามารถก้าวผ่านเดือนนี้ไปได้อย่างราบรื่นและมีความสุข